เดี๋ยวจะพาเดินชมในวัดสีสะเกดหรือวัดสัตตสหัสสาราม เป็นวัดที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2361 หรือปี ค.ศ. 1818 โดยเจ้าอนุวงศ์กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรเวียงจันทน์ สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบสยามนะครับ รัตนโกสินทร์ตอนต้น และผสมผสานศิลปะล้านช้าง ระเบียงคดก็มีพระพุทธรูปปูนปั้น ดินเผา ไม้และโลหะต่างๆ มีขนาดเล็กใหญ่ประดิษฐานอยู่ในตามช่องกุฏกว่า 6,800 องค์ ซึ่งมีความงามและความเก่าแก่มากๆ และระเบียงคดก็เป็นทางเดินสี่เหลี่ยมล้อมรอบอุโบสถครับ และภายในอุโบสถก็มีภาพจิตรกรรมผนังเก่าแก่ เล่าเรื่องราวในพุทธศาสนา แต่น่าเสียดายนะครับ ภายในอุโบสถเขาห้ามถ่ายรูปและภาพวิดีโอ ต้องเข้าไปชมด้วยตาตัวเองนะครับ บอกเลยว่าสวยงามอลังการมากๆ ค่าเข้าชมสำหรับชาวต่างชาติก็ราคา 30,000 กีบหรือ 50 บาทไทย ถ้ามาเที่ยวเวียงจันทน์ไม่ควรพลาดชมครับ